只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใต้หล้านี้แซ่ใดกัน หลังจากการรบเปิดฉากแล้ว หากเส้นทางเดินม้าเปรียบเสมือนเส้นเลือดของราชวงศ์หนึ่ง เช่นนั้นกำลังพลและเสบียงที่มีอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ก็สมควรเป็นโลหิตของจักรวรรดิ เปยมังในตอนนี้ สำแดงความตึงเครียดมหาศาลที่เพียงพอทำให้จงหยวนหวั่นไหว ฮ่องเต้หญิงเปยมัง ไท่ผิงลิ่งของสำนักหมากกระบี่คีตะ และตงจัวบุรุษอวบอ้วน ยืนอยู่ริมเส้นทางเดินม้าสายหนึ่ง พวกเขาชมมองการลำเลียงขนส่งขวักไขว่จากทางเหนือลงใต้บนเส้นทางเดินมา สีหน้าของทั้งสามแตกต่างกัน ฮ่องเต้หญิงทรงฉลองพระองค์คลุมทำจากขนเตียวชุดใหม่เอี่ยม ในสายพระเนตรเต็มไปด้วยความทรนง ภายใต้การจัดการอย่างเหมาะสมของพระองค์ สิบกว่าปีมานี้ ราชวงศ์จงหยวนที่มีแนวโน้มจะรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง ก็ไม่ได้ครองความได้เปรียบแม้แต่น้อย อีกทั้งยังบีบให้หลีหยาง ต้องทุ่มงบประมาณและภาษีครึ่งแผ่นดินไปกับแนวพรมแดนตะวันออก เป็นเหตุให้ซีฉูกู้แผ่นดินในท้ายที่สุด ขุนนางของพระองค์ นอกจากสกุลเยียลี่อินซีทรงอิทธิพลในทุ่งหญ้าแล้ว ยังมีแม่ทัพมากคุณูปการอย่างทั่วป่าผูซา ตงจัว หลิวกุย หวงซ่งผู่ มู่หลงเป๋าติง และหยางหยวนจ้าน ประหนึ่งมวลหมู่ดาราเปล่งประกายระยิบระยับบนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล ไท่ผิงลิ่งชายชราชุดคราม ที่มีลักษณะไม่โดดเด่นสะดุดตายืนอยู่ข้างพระวรกาย เขาใช้เวลา ยี่สิบ ปีเดินทางทั่วแผ่นดินกว้างใหญ่แห่งจงหยวน สายตาของไท่ผิงลิ่งในตอนนี้เยียบเย็น ส่วนตงจัวที่เอาแต่เป่าลมอ่อนใส่มือเพื่อขับไล่ความหนาวเย็น เดิมทีก็อวบอวน พอสวมเกราะก็ยิ่งดูบวมฉุ ฮ่องเต้หญิงทรงเก็บสายพระเนตรกลับมา หันพระพักมามองตงจัวที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ไปทั่วท้องถนนในเมืองซีจิง ตรัสเยาว่า ทางใต้มีชู ทางเหนือมีตง สองคนอ้วนใหญ่ ตอนนั้นเจ้าพ่ายแพ้แก่ฉูลู่ซัน ถูกไล่ต้อนเสียชอกช้ำไม่มีใดเกิน บัดนี้ฉูลู่ซันเป็นผู้พิทักษ์แดนเปยเหลียง แต่เจ้าเป็นต้าอ๋องราชสำนักใต้ ลำพังระดับตำแหน่ง เจ้าก็เหนือกว่าหนึ่งคม คราวนี้มีความมั่นใจว่าจะกู้หน้าคืนมาได้หรือไม่ เป็นครั้งแรกที่ตงจัวผู้บัญชาการการรบทั้งชายแดน ไม่ยิ้มหน้าทะเล้นต่อหน้าพระพักตร์ นวดนวดแก้มแล้วเอ่ยเสียงเบาว่า หากในมือข้ามีกำลังทหารเท่าๆกันกับฉูลู่ซัน คาดว่ายังคงยากมาก แต่สถานการณ์ในตอนนี้ คือข้าใช้กำลังพลร้อยหมื่นตีกำลังพลสามสิบหมื่นของเขา ไม่มีเหตุผลที่จะพ่ายแพ้ ทว่ารู้สึกเหมือนรังแกคนอ่อนแอ ถึงตอนนั้นได้พบฉูลู่ซัน เขาย่อมไม่สยบให้ทั้งกายใจ ฮ่องเต้หญิงทรงแย้มพระสวน เรารู้ตัวดีว่าไม่รู้เรื่องการศึก จึงไม่ชี้มือชี้ไม้ต่อชาวยุทธทางชายแดน แต่ว่าการจัดวางกำลังทหารของเจ้าคราวนี้ ออกจะพิลึกไปสักหน่อยจนเราฉงนสงสัย ต้องเร่งเดินทางแปดร้อยลี้มาพบเจ้า ต่อให้ไถผิงลิง อธิบายให้เราฟังอย่างละเอียดหลายต่อหลายครั้งถึงเจตนาของเจ้าก็ตาม แต่เรายังหวังจะได้ยินจากปากของเจ้าด้วยตนเอง ไม่อย่างนั้นเราไม่สบายใจ หวงซ่งผู หลังจากได้ยินการวางแผนของเจ้าแล้วก็โมโหจนหน้าเขียว ถึงขั้นไม่สนใจสิ่งใดแล้ว หน้าหนามาวิงวอนเราให้แต่งตั้งเขากลับไปเป็นต้าอ๋องราชสำนักใต้อีกครั้ง เพื่อให้เจ้าม้วนเสือใส่หัวไป จะได้ไม่ผลาญทรัพย์สินที่ราชสำนักใต้สั่งสมมายี่สิบปีจนเกลี้ยง ตงจัวกำหมัด เคาะเคาะจมูกที่บวมแดงเพราะสุรา เอ่ยเสียงอู้อีว่า หลิวโจ โยโจและเหลียงโจ มีชายแดนติดต่อกับเปยหมั่งเรา หลิวโจปราบได้ง่ายที่สุด โยโจสิ้นเปลืองกำลังมากที่สุด แนวพรมแดนทางเหนือของเหลียงโจเคี้ยวยากที่สุด กล่าวถึงตรงนี้ ตงจัวก็หยุดไปเล็กน้อย ฮ่องเต้หญิงทรงรออย่างอดทน แต่ตงจัวกลับนิ่งเงียบอยู่นาน จึงตรัสถามอย่างอดไม่อยู่ จบแล้วหรือ ตงจัวกล่าวต่อไป ตามหลักแล้ว ทำให้สิบนิ้วบาดเจ็บ มิสู้ตัดหนึ่งนิ้วของเขา โดยใช้กำลังหลักโจมตีเหลียงโจ จากนั้นเคลื่อนกำลังยาวลงไป โจมตีอย่างองอาจไปตลอดทาง จนถึงจวนเป่ยเหลียงอ๋องที่เขาชิงเหลียงถึงรามือ ใช้กำลังทหารจำนวนค่อนข้างน้อยแยกออกเป็นสองปีก ตรึงโยโจและหลิวโจ แบบนี้เป็นแผนขั้นสูง ฮ่องเต้หญิงทรงรับคำอืมคลาหนึ่ง เด่นชัดว่าก็ทรงคิดเช่นนี้ อันที่จริงที่ตงจัวกล่าวมาเมื่อครู่ ก็คือข้อสรุปจากการหารือในช่วงแรกของเปยมัง หลิวโจเหยื่อล่อปลาแห้งเหี่ยวนั้น ไม่ทำให้เปยมังอยากคุบเหยื่อแม้แต่น้อย ตีหลิวโจ นอกจากจะได้ขยายเส้นทางลำเลียงเสบียงให้ยาวขึ้นแล้ว ก็ไม่มีความหมายยิ่งใหญ่อื่นใดอีก หากประจันหน้ากันที่หลิวโจนานเกินไป เปยหมังย่อมได้ไม่คุ้มเสีย เพราะทัพอาชาเหล็กหลายหน่วยที่ประจำการชายแดนของเหลียงโจ ถึงพร้อมด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวในการโจมตีระยะไกล พื้นที่หลิวโจที่มีราษฎรอพยพสิบกว่าหมื่นคน ซึ่งเกิดจากฝีมือของหลี่อี้ซัน ในตอนแรกมีไว้เพื่อเพิ่มความกว้างและแนวลึกให้เปยเหลียง ซึ่งมีจุดอ่อนที่ยุทธศาสตร์ทางการทหารเชิงลึก ตงจัวหน้านิ้วคิ้วขมวด เอ่ยว่า แผนขั้นสูงนี้ เดิมทีก็เป็นขั้นสูงอย่างแท้จริง แต่ว่าหลังจากทหารม้าเบาหมื่นกว่านายของโยโจแทรกซึมไปถึงจี้โจแล้ว สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่า หลายปีมานี้เปยเหลียงเล่นหูเล่นตากับซีอี้มาโดยตลอด ข้ากลัวแต่ว่าถึงตอนนั้นไม่ใช่แค่ทางเหนือของจี้โจ กระทั่งซีอี้ก็จะมีทัพทหารม้าเปยเหลียงโผล่ออกมา บุกถึงราชสำนักใต้ ซ้ายขวาแตกทะลุ ถึงตอนนั้นใจกลางราชสำนักใต้คงถูกก่อกวนจนเละเทะ ข้าพิจารณาจากนิสัยใจคอของสีเฟิ่งเหนียน เขาเป็นพวกไม่มีเหตุผล ไม่เคยกลัวหยกหินเผารวมเสียหายไปทั้งสองฝ่าย ย่อมไม่สนใจฐานที่มั่นใหญ่ของเหลียงโจว อย่างไรก็จะกำจัดราชสำนักใต้ให้ได้ เรื่องแบบนี้เขาทำออกมาได้แน่ สิ่งนี้น่าจะเป็นแผนการของเขา จู่ๆตงจัวก็ถ่มน้ำลาย กลด่าว่า หลีหยางเอากับสุนัขมันเถอะ โชคดีเสียเหลือเกิน หมดสีเซียวไปหนึ่งคน ก็มีสีเฟิ่งเหนียนมารับไม้ต่อ หากเปลี่ยนเป็นเฉินจือเปา บิดาคงไม่ต้องเวียนหัวแบบนี้ แววตาตงจัวดุดัน ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ในเมื่อสีเฟิ่งเหนียนจะเล่นด้วยชีวิต ก็ง่ายดายมาก อย่างนั้นข้าไม่ให้โอกาสเขาได้เล่นลูกไม้ ทัพใหญ่ร้อยหมื่นของเปยมังแบ่งเป็นสามสาย ทั้งสามสายกดดันพร้อมกัน ข้าอยากเห็นนักว่าเขาจะดิ้นรนโยกย้ายกำลังอย่างไร ถึงอย่างไร แต่ละสายของพวกเราก็ได้เปรียบเรื่องจำนวนทหาร เยียนเหวินหลวน ผู้บังคับการทัพทหารราบของเปยเหลียงกล่าวว่า ศพสิบห้าหมื่นถึงถมปากน้ำเต้าเต็ม ข้าจะใช้กำลังสามสิบหมื่นทุ่มเข้าไป หลิวโจ มีทัพหลงเซี่ยงสามหมื่นและราษฎรอพยพเหล่านั้น อย่างนั้นข้าใช้กำลังทัพยี่สิบหมื่นของหลิวกุยเข้าต่อสู้ เหลียงโจเขียวยาก ข้าใช้กำลังทหารห้าสิบหมื่นพอหรือไม่ หากว่าไม่พอ อย่างมากถึงตอนนั้นข้าค่อยมาขอฝ่าบาทอีกยี่สิบสามสิบหมื่น ฮ่องเต้หญิงทรงขมวดพระขนง แบบนี้ราชสำนักใต้ไร้ความกังวลในภายหลังก็จริง แต่ว่าจ่ายในราคาสูงเกินไปหรือไม่ ตงจัวสายหน้า ราชสำนักหลีหยางยังกล้าใช้ซีชูมาฝึกทหาร พวกเราเปยมังในฐานะชนเผ่าบนหลังมา ย้ายถิ่นฐานไปตามแหล่งน้ำทุ่งหญ้า แต่โบราณมาจึงเป็นนักรบตามธรรมชาติ เหตุใดถึงไม่กล้าใช้เปยเหลียงมาฝึกทหารบ้างเล่า ฮ่องเต้หญิงจะตรัสบางอย่าง แต่ทรงชะงักไป ตงจัวเอ่ยเสียงเบาว่า ฝ่าบาท ข้าตงจัวรับประกันกับฝ่าบาทได้ ต่อให้เปยเหลียงกำจัดกำลังทหารเราไปห้าสิบหมื่นถึงขั้นหกสิบหมื่น แต่ขอเพียงตีเปยเหลียงได้ สองมือข้าย่อมถวายทัพร้อยหมื่นที่สองคืนฝ่าบาท ในที่สุดไท่ผิงลิ่งก็เอ่ยปาก ฝ่าบาท เอาชนะศึกครั้งนี้แล้ว ทั้งเปยเหลียงและแนวพรมแดนจี้โจว จะกลายเป็นราชสำนักใต้แห่งที่สอง ขุนนางบุญน้อยใหญ่ของราชสำนักใต้ทั้งหมด เตรียมพร้อมเข้าประจำการแล้ว เกือกม้าเหล็กย่ำผ่านที่ใด นักวิชาการขุนนางบุญก็ตามไปประจำการที่นั่น นี่คือทางหนีทีไล่ที่ข้าเตรียมไว้ให้เปยมัง ข้าจะได้บริหารจัดการสถานที่เหล่านั้นได้ทันที ชายแดนของเปยมังจะขยายลงใต้ไปเรื่อยๆไล่หลังตามม้าศึกไป ฮ่องเต้หญิงทรงพยักพระพัก แต่ไม่นานก็ตรัสถามอย่างเป็นกังวล ข้าไม่ได้สงสัยในความสามารถของเจ้า เพียงแต่ว่าสกุลเจ้าของหลีหยาง จะให้เวลาพวกเรามากพอที่จะย่อยผลเก็บเกี่ยวจากการศึกหรือ ยิ่งกว่านั้น แนวตะวันออกของกู้เจี้ยนถังจะไม่ฉวยโอกาสก่อกวนหรือ ไท่ผิงลิ่งเอ่ยเสียงราบเรียบ ผู้คนต่างคิดว่าซีฉูกู้แผ่นดินเป็นเรื่องประเดี๋ยวประดาว แต่ข้าเชื่อมั่นว่า เฉาฉางชิงผู้นั้นจะได้เห็นกำแพงเมืองของไทอัน ตงจัวยิ้มพลางเอ่ยว่า ชนชั้นอย่างหยวนเปิ่นซี คิดว่าหลังจากการศึกระหว่างเปยเหลียงและเปยมังจบลง ต่อให้เสียพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือแก่พวกเรา ก็ยังมีสองเหลียวของกู้เจี้ยนถังและซีสู่ของเฉินจือเป้าค้ำจุนชายแดน ดังนั้นจึงยินดีที่จะได้เห็นเปยเหลียงโลหิตไหลหมดจนหยดสุดท้าย แต่หากเป็นจริงตามที่ไท่ผิงลิ่งกล่าวว่าเฉาฉางชิงจะได้เห็นกำแพงเมืองไท่อัน ฉะนั้นกู้เจี้ยนถังก็ต้องออกจากสองเหลียวกลับมายังเมืองไท่อัน ถึงตอนนั้น เราก็แค่จัดวางกำลังทหารส่วนน้อยไว้ที่เปยเหลียงเพื่อรับมือกับเฉินจือเปา ถึงตอนนั้นเรามีพื้นที่ยุทธศาสตร์เชิงลึก คือเปยเหลียงและราชสำนักใต้ เป็นชัยภูมิยิ่งใหญ่ไม่มีใดเกินที่มนุษย์ไม่อาจละเลย ย่อมลดความสูญเสียจากทัพของเฉินจือเป้าได้ ในระยะเวลาอันสั้น ต่อให้เฉินจือเป้ายอดเยี่ยมเลิศล้ำก็ยากต้านทานคลื่นคลั่ง พวกเราและซีฉูจ่ออาวุธไปที่เมืองไทอัน ไปชมดูเมืองใหญ่อันดับหนึ่งของใต้หล้าที่ว่ากันว่ามีประชากรร้อยหมื่น ข้าตงจัว ต้องไปชมกำแพงเมืองนั่นให้ได้ว่าสูงขนาดไหน ฮ่องเต้ทรงถอนพระปัสสาสะ ตรัสว่า ใช้ทัพอาชาเหล็กที่เกรียงไกรเป็นเอกในใต้หล้ามาฝึกทหาร จากนั้นขึ้นกำแพงเมืองไทอัน กำจัดกู้เจี้ยนถังและเฉินจือเป้าที่พยศดื้อด้านทิ้งเสีย บุรุษเปยมังบุกตะลุยสังหารไปตลอดทางถึงหนันเจียง หวดแส้ใส่มหาสมุทร แม้เราเป็นสตรี แต่แค่คิดก็ยังรู้สึกองอาจห้าวหาญ ตงจัวฉีกยิ้ม ไท่ผิงลิ่งเหลือบมองตงจัว แววตาสลับซับซ้อน ฮ่องเต้หญิงตบพระหัตถ์บนบ่าของตงจัว ตรัสสุรเสียงราบเรียบว่า ขอเพียงเจ้าเดินไปถึงขั้นตอนนั้น เราไม่ใช่เจ้าตนของหลีหยาง เรายอมรับให้ตงจัวแบ่งเขตปกครอง ทางใต้ของสายน้ำกวางหลิงล้วนแซ่ตงได้ เราจะให้ประวัติศาสตร์จารึกคำว่าตงจัวไปอีกร้อยปีพันปี หลังจากเราอายุร้อยปีแล้ว ทอดพระเนตรไปทางทิศใต้ ส่งพระสวนสุรเสียงดัง ต่อไปใต้ล่าแซ่ใดกัน ถึงอย่างไรเราก็ไม่มีบุตรธิดา ไม่ไปสนใจ เสียงคุกเข่าดังตบ ตงจัวคุกเข่าลงกับพื้น ยังทอดพระเนตรไปทางใต้ ตาแก่ขาเป๋ เดิมทีใต้ล่าก็แซ่สีได้ ต้นฤดูวสันต์ในปีที่สองแห่งราชศกเสียงฝู ผลไม้สัญจรของเปยเหลียงหน่วยที่หนึ่ง อยู่บริเวณปากน้ำเต้าของโยโจ เมื่อดวงตะวันขึ้นทางทิศบูรพา น้ำค้างที่เกาะบนเกาะเหล็กเพราะอากาศหนาวเย็นกระทันหันในฤดูวสันต์ก็ค่อยๆเหือดแห้งไป พลลาดตระเวนแหลมคมเหล่านี้ แต่ละนายควบคุมม้าสองตัว ม้าที่ควบขี่ล้วนเป็นม้าศึกชั้นหนึ่งจากทุ่งเลี้ยงม้าใหญ่ที่สุดของเปยเหลียง ศึกใหญ่ใกล้ไกล ม้าดีจากทุ่งเลี้ยงม้าใหญ่แต่ละแห่ง ล้วนส่งมอบให้หน่วยทหารพิเศษเหล่านี้ก่อน โยโจที่ถึงพร้อมด้วยข้อได้เปรียบด้านยุทธศาสตร์เชิงลึก เมื่อเทียบกับแนวรบเหลียงโจ ที่สถานการณ์ตึงเครียดมันเกาทันพาดสายพร้อมยิงทันที ปากน้ำเต้าของโยโจทำให้ผู้คนรู้สึกมั่นคงปลอดภัยกว่า เป็นที่ยอมรับจากทั้งสองฝ่ายว่า หากเปยหมั่งจะตีโยโจ ลำพังแค่คิดยึดครองสมรภูมิปากน้ำเต้า ก็ต้องใช้ชีวิตสิบกว่าหมื่นคนไปถมให้เต็ม ระบบป้อมปราการปากน้ำเต้า ที่สีเสียวสร้างขึ้นอย่างตั้งอกตั้งใจมาสิบกว่าปี เรียกได้ว่าเป็นการป้องกันขั้นสูงสุดในประวัติศาสตร์การรบของจงหยวน ทหารม้าเกราะเหล็กสีดำทะมึนจำนวนมากมายไม่มีที่สิ้นสุดเคลื่อนเข้าสู่ปากน้ำเต้า ประหนึ่งกระแสคลื่นยักษ์บนสายน้ำกวางหลิง